ท่องเที่ยวทำบุญ ม่วนอกม่วนใจ๋ แล้วมาดูดวงกันนะเจ้า
สวัสดีค่ะ วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงนี้คิดสิ่งใดมักไม่พลาด แต่ตัวเองนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่ขี้เบื่อเอง เรื่องเงินทองบอกเลยว่าสบายๆ แต่ว่าอย่าลืมนะ ว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันยากแค่ไหน เพราะฉะนั้นมืออย่าเติบเบาๆมือบ้างนะจ๊ะ คนที่เกิดในวันจันทร์จะหงุดหงิดกับคนรักแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ พยายามระงับอารมณ์ควบคุมให้ดีนะคะ เพราะปัญหาเล็กๆอาจจะบานปลาย ไม่รู้จักจบจักสิ้น แถมยังเสียความรู้สึกอีกด้วยค่ะ คนที่เกิดในวันอังคาร ระวังอุบัติเหตุ ดูแลสุขภาพหน่อยนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวัง รวมไปถึงความไม่สบายใจด้วยค่ะ อย่าได้ประมาทหมั่นดูแลตัวเองทั้งสุขภาพใจและสุขภาพกายค่ะ คนที่เกิดในวันพุธ ช่วงนี้รู้สึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำไว้มันได้ดังใจไง หลังจากที่เก็บกดหรือโดนกดดันมานาน ส่วนเรื่องของความรักบอกเลยว่ายิ้มแก้มปริเลยค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัส ช่วงนี้ต้องทำใจค่ะ เพราะจะต้องแบกรับภาระงานจะเยอะ แต่อย่างน้อยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือนะคะ มันอยู่ที่เราค่ะ ว่าเราจะสู้ๆหรือเปล่า คนที่เกิดในวันศุกร์ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะต้องมีการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินสิ่งของและก็น้ำใจ อยากจะบอกว่าทำไปเถอะค่ะ นอกจากจะได้ความสบายใจแล้วอะไรที่เป็นอุปสรรค ที่เราติดขัด มันจะราบรื่นและคลี่คลายค่ะ อีกในหนึ่งมันหมายถึงการลงทุนด้วยนะ คนที่เกิดในวันเสาร์ ความรักช่วงนี้มันหมายถึง การระแวงกัน ไม่ไว้ใจกัน และอาจจะต้องตัดสินใจเลือก เหมือนจะสุข แต่ปรากฏว่ากลายเป็น น่าชื่นอกตรม ก็อย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำทำนายปักนี้ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครก็ได้ มันอยู่ที่เรา ไม่ประมาทมีสติ เราก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะ
กาแฟบีเชฟถั่งเช่าสำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟและรักสุขภาพค่ะ